ครูบารู้ใจคน ในระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เย็นวันหนึ่ง อยู่เวรดูแลครูบา ส่งน้ำ ต้มน้ำ เตรียมแปรงสีฟัน เสร็จแล้วก็กราบครูบา กราบได้สองครั้ง ครูบาทักว่า มึงอยากได้จีวรกา เธออยากได้จีวรหรือ ฟังแล้วขนลุกซู่ ครูบารู้ได้อย่างไรว่าต้องการจีวร ซึ่งในใจคิดอย่างนั้นจริงๆ แต่ไม่บอกใคร ครูบาหยิบจีวรที่ท่านใช้ยื่นให้ จีวรยังใหม่ รับด้วยมือสั่นๆ กราบครูบาสามครั้ง ใช้จีวรผืนนั้นด้วยความทนุถนอมจนเก่า แต่ยังนำมาใช้ป้องกันลมหนาวตอนนั่งแปลบาลี ภาพที่ท่านครูบามอบจีวรให้ยังแจ่มชัดในใจมาตราบถึงบัดนี้ มีอีกเรื่องเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากจบปริญญาธรรมสี่ประโยคแล้ว ตามธรรมเนียมนิยม ศิษย์วัดพระพุทธบาทตากผ้า ทุกคนจะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาต่อ วันหนึ่ง เข้าไปกราบครูบา พอกราบเสร็จ ครูบาพูดขึ้นว่า มึงจะมาลาไปเรียนที่กรุงเทพกา เธอจะมาลาไปเรียนที่กรุงเทพหรือ เงยหน้าขึ้น ตอบครูบาว่า ครับ ครูบารู้ได้อย่างไร เพราะยังไม่ได้เอ่ยอะไร มหัศจรรย์จริงๆ ครูบาให้พร ขอให้ประสบสิ่งที่ปรารถนาไว้ทุกประการ นึกถึงสองเรื่องนี้เมื่อใด ทั้งขนลุกและปลื้มใจที่ได้มาเป็นศิษย์ครูบา ขอจดจำไปจนวันตาย เล่าโดย ผอ.ประพันธ์ มูลปา อดีตข้าราชการครู ศิษย์ใกล้ชิดครูบา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่